ไม่ได้ยินเสียงนี่ไงหวัดดี เห็นปะเขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจผมอะ โอ้โหติดเลยหวัดดีเพื่อนจำสแกนไหม <laughs> เฮ้ย ปะไม่น่าใช่แหละ เฮ้ยแต่เฟิงหมินไม่ได้ยินเสียงหัวใจเราอะ โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับแม่อ้วก The Plague นั่นเองก็คนมันชอบอะโดยผมจะมาลองเล่น add-on ธูปสีดำที่เอาไว้มองออร่า combo กับ perk คำสาปของเล่นของ Pinhead โดยธูปดำเมื่อรอดพิษที่ติดเชื้อทำการไอหรืออ้วกอะ เราจะเห็นออร่าเจอคนนั้นเป็นเวลา3วินาทีเนาะส่วน perk คำสาปของเล่นเมื่อเราแขวนรอดชีวิตได้ครั้งแรกอะเจอคนนั้นจะมีโทเทมไฟเป็นของตัวเองขึ้นมา แล้วก็จะติดสถานะไม่รู้ตัวหรือไม่ได้ยินเสียงหัวใจของฆาตกรอะตราบใดที่โทเทมไฟอันนั้นยังอยู่ค่อนข้างปั่นเลยอันนี้ ก็ลองนึกภาพดูว่าถ้าคนที่ติดเชื้อเราแล้วเขาติดสถานะไม่รู้ตัวของคำสาปของเล่นนี้อีกอะคือถ้าเขาวิ่งหรือปั่นไฟแบบมือๆอะเราก็จะทำการเดินไปฟาดเขาได้ง่ายๆเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจของเรานั่นแหละโอเค add-on อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นยาอาเจียนติดเชื้อนะที่จะทำให้ติดเชื้อจากอ้วกเขียวเราได้ไวขึ้น 40% ส่วน perk อีก 3 อันก็จะเป็นถ่วงเกมเท่านั้นเลยมาเดี๋ยวเราเข้าดูกันในเกมดีกว่า Let's go ดู โอ้โหแล้วออกด่านประจำตัวด้วยเนี่ย เหมือนมันล็อกด่านปะแบบ <laughs> ตัวละครที่ต้องแบบออกด่านนี้เงี้ยด่านนี้ก็ค่อนข้างเล่นง่ายสำหรับตัวอ้วกนะเพราะว่า มันไม่ค่อยมี safe zone เท่าไหร่อะ เดี๋ยวนะเจอคนแรกโคตรไวเลย เรียบร้อยติดเชื้อแล้ว มา ไม่มีหรอก perk ตายยงตายยากกันอะ <laughs> คนเราได้ไวมากอะนี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมชอบตัวอ้วกนะคือ มันไล่คนง่ายอะถ้าเกิดเราเดินชิดก้นเขาได้อะแล้วเราก็แค่ทำให้เขา เจ็บจากอ้วกเราให้ได้แล้วก็แบบทิ้งห่างจากตัวเขาไม่ไกลเท่าไหร่ ก็จะไล่ง่ายหน่อย มาเพื่อนโทเทมไฟอะไรถือกำเนิดนะฮะ คนนี้ก็จะไม่ได้ยินเสียงหัวใจเขานะเฮ้ยอีกคนนี้กำลังคุยของ หลอกมา เฮ้ยเอาว่ะ หมาเพื่อนจะให้ผมแบบ ชาร์จมา ชาร์จมา เฮ้ยจะเจ็บแล้วนิดเดียวเดี๋ยว ทางออกที่ไทยอยู่ไหนเนี่ย ไม่ได้ละไม่ใช่ละเสียงคุกใช่ไหม เห็นปะหมาเพื่อน เรียบร้อย เฮ้ย ไล่ยังไงคือไม่ใช่ว่าตัวมันเก่งนะแต่ตีดีเขาไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ เอาว่าล้างหน้าเลย อย่าให้ใครมาล้างแทนโอ้โห ล้างกันเพลิน คืนนี้ใกล้ติดด้วยฮะ โอ้โหติดเลย ไหวปะ แป๊บไปติดแล้วอะ แต่ยาก เรียบร้อย stack โทเทมไฟอันที่3ก็กำลังจะมา เดี๋ยวนะทำไมมันง่ายอย่างงี้วะเนี่ย โอเคผมคิดว่าน่าจะถึงเวลาที่ผมต้อง เล่นอ้วกแดงกันละ เพราะว่าตอนนี้มี ใครนะ แทบทุกคนเลยที่เขา ไม่ได้ยินเสียงหัวใจผมอะยกเว้น คอเด็ดคนเดียวไม่ใช่คอเด็ดดิจิวคนเดียวอะที่ ไม่ได้ยินเสียงนี่ไงหวัดดี เห็นปะเขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจผมอะ เรียบร้อย มีคนกำลังปั่นไฟอยู่เป็นน้องเฟิงนะ <laughs> ผมว่า perk นี้ค่อนข้างเจ๋งเลยเนี่ย จิวเล่นไทย โดด เอาวาย เดี๋ยวตัวผมกระตุก โอเคผมไปไล่ คนนี้ดีกว่าคนนี้เขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจผมอะเอาดิผมเลยชิดก้นแล้วเขายังไม่รู้ผมมาแล้วอะ เดี๋ยวไม่โดน โอ้โหคนลุกเอง โอ้โหโคตรเทพเลย คนนี้โซกาดนะคนเนี้ย หมามา โอแดงเหลืออะไรมันๆก่อน ทันไหมน่าจะทันอยู่ ทันอยู่แล้วไม่ทันละโอ้โหวิ่งยาวขนาดนี้ <laughs> มาดีมา โทเทมไฟยังไม่ได้ถอนกันสักอันเลยคิดว่าหลังจากพูดจบภายใน5วิก็น่าจะบึ้มแหละ โอเค ยังไงมีคนกำลังจะถอนโทเทม ไม่ อยู่ตรงนี้เอ๋ เอาดีมา <laughs> โดนหน้าต่างไหม เฮ้ยไม่ตายยากโคตรสวยเลยรอพังกันนะแล้วก็วิ่งมา โอเค จิวเขา ล้างหน้าเราอะโคตรเซ็งเลย นี่ระบบตัดสินแล้วว่าผมตีเขาก่อนพับไม้ ตอนไงเทมพังมาแล้วอันนึงไม่รู้ของใครด้วย โอเคต้นเกมก็ถือว่าได้ใช้นะค่อนข้างปั่นเลย ผมว่าถ้าเอามาคอมโบกับด่านที่ หาเราได้ไม่ยากอีกอะผมว่าโคตรปั่นเลย มาเดี๋ยวเราค่อยมาดูเลย acting กันว่าไม่รู้ว่าใครเสียงหัวใจหายบ้าง เอาสวัสดี คนนี้เขามีโซกาดอะผมอุ้มเลยนะ แทงหลังก็แทงไป เพราะว่าถ้าเขามีโซกาดเขาก็ ลุกเองได้เรื่อยๆตราบใดที่ยังมีโทเทมไฟอยู่อะ โอเคก็ตามนั้นเนาะ จำเลยแล้วกัน <laughs> แล้วยิ่งผมมีโทเทมไฟกี่อันเนี่ยตั้ง 3-4 อัน <laughs> บอกเลยว่าลุกเองแบบทั้งเกมอะ เรียบร้อยคนนี้ตายแล้ว เฮ้ยเห็นคนกำลังจะล้างหน้า โอ้ว้าวผมชาร์จอ้วกใส่เลยโดดมาปะ ไม่โดดลงมา ผมว่าเขาอยู่ตรงนี้แหละ เจ๊เอ๋ ยี่โดนอยู่ ผมเติมโอแดงก่อน มีอ้วกแดงผมเล่นอยู่ ผมไม่เห็นออร่าคนอื่นเลยไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนมั่ง เขาไม่ค่อย ไอกันเลย นั่นไงโอ้โหปั่นอยู่เครื่องนี้เอาว่ะ มาดีมาใครเป็นโทเทมไฟผม นี่ไงคนนี้ปะไม่น่าใช่อ่ะ โอเคก็อุ้มเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมลดเสียงเกมลงมาค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า อะไรนะเสียงสวดมนต์มันค่อนข้างดังอ่ะเหมือนจะเป็นจิวที่ผมยังไม่เคยแขวนเขาเลย นี่เดวิดติดอ้วกแล้ว นั่นไง เขาถอนโทเทมไปแล้ว มาดิจิววะเป็นน้องน่าจะเป็นน้องจิวอะ เรามาทำให้น้องจิวเขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจเราดีกว่า มาเพื่อนมา ตอนนี้รุนยังอยู่ดีเลยรุนอยู่ไหนนะโอ้โหอยู่โคตรไกล อ้วกใส่อย่างนี้ได้เนี่ย <laughs> โอเคมา เรามาฉาบให้น้องจิวเราไม่มีเสียงหัวใจกัน ไม่ใช่มีเสียงหัวใจไม่ได้ยินเสียงหัวใจ โอเคน้องจิว ตอนนี้โทเทมเหมือนจะเหลือแค่2อันสุดท้ายในแมปอะมีอันนี้อันหนึ่ง แล้วก็อันนู้นอีกอันหนึ่ง นี่เงาใครเนี่ยน่าจะเป็นเดวิดคิงหมายเป็น เติมโอ้แดงดีป่ะเติมเลยดีกว่า มีแล้วไม่ใช่จะมีไปทำไม เดี๋ยวกดไม่ทัน มา หลอกไฟมา <laughs> แจ๋ว คนนี้ตายยังเนี่ยเหมือนได้ยังนะขึ้นเสาเลยเพื่อน เรียบร้อย ที่เหลือก็แค่หาเวลาของน้องเฟิ่งให้เจอนี่ไง หมา เฟิงหมิน เราไล่เฟิงหมินดีกว่านะก็น้องจิ้วปล่อยไว้ก่อนเพราะยังไงเราก็ต้องเห็นออร่าเขาอยู่แล้ว เอาว่ะคนที่ไม่ยึกยัก หลอกแรงนั้น หลอกมา หลอกเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ยังไงเห็น ชิวเลนไทย จริงๆตอนนี้ถึงกันเนี่ยลองดูดิ <laughs> เขาแตะเครื่องมาละอุ้มเลย แหมผมว่านะ perk ของเล่นของพินเทสอะผมว่าเอามาใช้ช่วงต้นเกมได้ค่อนข้างโอเคเลยนะแล้วก็เขาจะต้องมาเสียเวลาหาโทเทมของเขาด้วยอะ ค่อนข้างปั่นเลย ที่น้องฟูหมินข้ามาต้องเสารอเลย <laughs> ถือว่าคนนี้มีมารยาทอยู่เนี่ยไม่คานดีผมเสียเวลาเล่น เอ๊ะขอบใจเฟิงหมินนายเป็นคนดีมาก โอเค ตอนนี้ก็จบไปด้วยความว่องไวโหดูแต้มแต่ละคนดิมีคนเกินหมื่นแค่คนเดียวอะ <laughs> จีๆแล้วกัน โหได้ด่าน ตอกแล้วคิน มันเป็นด่านอภิมหาความจุกเด็กอะ คือบ้านแทบทุกหลังนี่คือ <laughs> จุกเด็กแบบ อภิมหาบานตะไทยไล่ยากกันอะเรายิ่งเป็นตัวเดินตีเลยฮะ คือถ้าไม่มีอ้วกแดงอะก็จะไล่ยากหน่อยร้อยใครเนี่ย อ๋อวิ่งออกไปทางขวานึกว่าเขาวิ่งกลับมันอะเป็นเควนตินนะ มาเพื่อนก็ตามเพลินๆมากัน ไม่รู้เขาเห็นผมหรือยังคิดมันน่าจะเห็นแล้วแหละเดี๋ยว มาผิดร่องไม่ได้ผิด คนที่วิ่งยาวอ่ะวิ่งยาวอย่างเดียวเลย จะออกนี้ปะ นี่ไงให้บัดดีเควนติน ชาร์จมาฮะ เฮ้ยไม่โดน คนที่พยายามวิ่งซิกแซกอยู่ เดี๋ยว นิดเดียวฮะนิดเดียวเท่านั้น นิดเดียว นิดเดียวนั้น โอเคติดแล้วระยะปะ ไม่มีหรอก โอเค เรามาเริ่มปฏิบัติการเล่นทำให้เซอร์เขา ไม่ได้ยินเสียงหัวใจเรากัน โอเคแขวนตรงกลางนั่นแหละที่อื่นคือไม่เห็นแล้วอะอีกอันก็หลังบ้านไปไม่ทันละคนแรกได้ค่อนข้างไวเลย เครื่องจะติดเครื่องหนึ่งปะปานตั้งหลังแหละนี่มีโทเทมไปเกิดตรงข้างหลังเครื่องปั่นไฟ เกิดดีอยู่วะเนี่ยได้ปั่นอยู่เครื่องเนี้ย นี่ไง โอเคสกิดไว้ก่อน ถ้าเกิดใครมาสกิดเครื่องนี้ก็ต้องติดเชื้อเฟิงหมินมาไล่เฟิงหมินดีกว่า ยังไม่ซ้ำอะไรกันเนาะก็แบบมันเบิร์นทำขำมาก่อน คนที่แหลกมากอะคนเนี้ย ดูสิคนนี้แหลกจริงๆนะเนี่ย ไปไหน โอเคจะติดเชื้อละนิดเดียวเรียบร้อย เดี๋ยวไม่ยอมลงไม้ด้วยคนนี้ใจนิ่งจะจัด ตายปะ เนี่ย คนนี้แหลกอะ <laughs> แหลกมาก เอออีเชียเราทำงาน อีเชียผมแค่ขั้นหนึ่งอะอัพหาไม่เจออะ คือจะมีคนที่เจ็บคนอื่นอะเขาจะติดจากนั้นไม่รู้ตัว มาโทเทมไฟที่2โผล่มาแล้ว อะไรอันนี้เกิดห่วยด้วยนะ มันเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย มีเนียปั่นอยู่เครื่องนี้นะ ป่ะ เพราะว่าผมพ่นโอตรงเครื่องเนี้ยอยู่นี่นี่ไง เอาว่าคนนี้เอาไปทางไหน โอเค โทเทมไฟโอ้โหโทเทมไฟหมดละ เรียบร้อย โทเทมไฟอันที่3กำลังจะโผล่มา ตอนนี้ก็แบบ ติดใจนะไม่รู้ตัวด้วยนะ ไม่รู้ตัวว่าเธอไม่ได้รักเราแล้วเห็นมีคนอยู่ข้างบนเป็น คนตินนะ คนนี้เอ้ยโทเทมไฟนี่ไปแล้วเป็นของคนตินของตัวเองด้วยนะ เฮ้ย ปะไม่น่าใช่แหละ เฮ้ยแต่เฟิงหมินไม่ได้ยินเสียงหัวใจเราอะ <laughs> ปั่นจัดคือคนตินลุกมาแล้วแต่เฟิงหมินยังแบบเพลินๆปั่นเพลินๆอยู่ลุกทำไมอ่ะเพื่อนปั่นไฟต่อดี <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยนั่นแหละเมื่อคนปั่นเลยนะมีคนกำลังจะถอนเรื่องไฟ ไม่เพื่อนคนตินปล่อยนั่นแหละ ตอนนี้มีเมฆคนแรกอะที่ผมยังไม่เคยเจอหน้าเขาเลย เขาไม่เคยแตะเพื่อนหรือไม่เคยช่วยเพื่อนเลยนะ คือเขาไม่ติดเชื้อเลยตัวแบบสะอาดสะอ้านมากแสดงว่าคนนี้ ใช้ชีวิตแบบ New Normal ได้คุ้มค่ามากเลยนะ ว้า หลอกมา หลอกกันรอบนึง <laughs> เรียบร้อยฮะไม่มีแต่ย่ายลมนะ นี่ไงบอกแล้ว หลอกพังก่อนนะ เรียบร้อย เอาว้าจำวน รอบสั้น อีแบบแล้วผมขึ้นแล้วมาไปไหน โอเค <laughs> คนนี้เอา perk อะไรนะ อุ้มนกของเจ๊กมาผมตอนผมตีเขามัน มีเสียงเอ๊ะอะไรออกมาเลย คือตีแล้วเงียบมากอะเครื่อง5เครื่องนานมากแล้วอะ เดี๋ยวนะแล้วคนนั้น ไม่มีใครช่วยเหรอ วันนั้นปล่อยตายด้วย <laughs> แสดงว่าเม็กนี่คือไม่ช่วยเลยใช่ไหมคือเม็กเขาแบบเหมือนคนติดเชื้อมากอะโอ้โหโดนแขวนจนตายน่าสงสารจัง แล้วก็เห็นเนียเห็นออร่าของแอลแดงอะ โอเค นี่ไงกำลัง คนที่เหมือนจะไม่ได้ยินเสียงหัวใจผมนะ ดักอะดักกันสวัสดีเพื่อนจำสแกนไหม เดี๋ยวนะนี่ผมไม่เห็นหน้า ใครเนี่ยไม่เห็นหน้า เม็กจริงๆอะเนี่ย ผมว่าเขาจะไม่ยอมช่วยเพื่อนจริงๆอะเหมือนเขากลัวติดเชื้อ หรือว่าเขาจะแบบเป็นแผนสูงแบบปล่อยเพื่อนทุกคนตายแล้วก็ จะลงหลุมคนเดียวเงี้ยผมว่านะที่เครื่องไม่เดินอ่ะน่าจะคิดว่าเม็กไม่ยอมไปปั่นหรือไปช่วยเพื่อนแหละคิดว่าเขาน่าจะมาแบบย่อทั้งเกม ไม่สนไม่ปั่น ไม่หือไม่อือมันเนี่ยคือดูเครื่องนี้ดิ ปั่นได้โคตรเยอะแต่เขาไม่มาสะกิดอะไม่อยู่ไหนด้วยนะโอเค ถ้าตอนที่ผมเก็บได้แค่3คนก็อย่าว่าผมเลยกันนะคือผมหาไม่เจอเขาสายเนียนมากเลยคนนั้นจะแห้งตายคาเสาแล้วเนี่ยคือเม็กแบบไม่ยอมช่วยอะไม่ยอมช่วยแบบจริงจังเลย <laughs> ไม่สนไม่หือไม่อือไม่สน หลุมเกิดกลางถนนไหม ไม่ คือบอกเลยว่า คนประเภทเนี่ยคนประเภทเม็กเนี่ยที่แบบผีไม่เจอหน้าเลยมักจะเป็นคนที่รอดเป็นคนสุดท้ายเสมอ คือไม่โคตรเข้าใจมันเป็น สัจธรรมของโลกปะถ้าเกิดเป็นจำพวกแบบหนังสยองขวัญอย่างเงี้ย คนประเภทอย่างนี้นี่คือแบบ รอดเสมอนะ หวัดดีเม็ก คนที่สายย่ออ่ะเขาไม่สนเลยทั้งนั้นคนเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่ไหมแต่เขาแบบ ย่อทั้งเกมไม่สนเพื่อนจริงๆเนี่ย <laughs> ผมเดินรอบ แมปมาประมาณ 2-3 รอบได้กว่าจะเจอเขาอะแล้วผมก็หาหลุมไม่เจอนะ โคตรตลก คือรุ้นเลยว่าหลุมกับเม็กผมจะหาใครเจอก่อนกันอะ ฟาดไปเลย ผมขอดู perk ก่อนคือไม่รู้ว่าเขาหัดเล่นไหมว่าเขาไม่ได้อะ คือไม่ใช่ว่าเขาแบบว่า อะไรนะทิ้งเพื่อนหรือว่าไม่สนเพื่อนนะแต่ คิดว่าเขาน่าจะมือใหม่แหละขอดู perk ก่อนหน่อยว่าเขาไม่ได้ โอเค ไหนน้องเม็กโทมัส เป็นไงบ้างน้องเม็กเม็กเขามีคอนโซลเขามาทำ challenge เนียนปะดู คือเล่นอย่างกับ bot เลยอะคือเขาเอา perk เนียนจริงๆเลยนะ